เราเต้นกันใหญ่เลยตอนนี้ ไม่ใช่เลยครับเต้นสะบัดตะคริว
เป็นสวัสดิ์ตะคิว
สะบัดตะคริวออกแต่ขาให้กันนะครับพวกเรา เอออ่าเอาไปใช้ไปใช้
จะหมดไปกางเต็นท์ที่บ้านผมดีไหมอ่ะ
แหม
เอาเอาคนละหนึ่งร้อยอ่ะ
ไม่มีดิให้ยี่สิบบาทจะเอาหนึ่งร้อยเลยโอ้โห
ไม่ขึ้นแล้วพี่ไม่ขึ้นแล้ว ก็เห็นพี่บอกโหดเหลือเกินก็เลยตัดสินใจจะ
ดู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  โหแม่งสุดยอดชิบหาย ผลไม้หน่อยพี่ ผลไม้องุ่นองุ่นองุ่น องุ่น ถาดนี้พี่อัดคุ้นๆน่ะซื้อจากไหนมาเนี่ย
มาจากวัดครับ
เจอหลักฐานนะเนี่ยพี่อุ้ยอะไรเนี่ย เดียวเลย อุทยานชาติภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย อ้าวสวัสดีครับวันนี้เรามากันอีกแล้ว อ้าววันนี้มี สมาชิกใหม่มาหนึ่งคนนะพี่อุ้ยนะอ่าแนะนำตัวหน่อย
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่าอันนี้ครับพี่
ใจมันอยากทัวร์ครับพี่
อ่าพี่อัดพี่อัดหรือพี่ปัญญาเราติดตามช่องอยู่แล้วก็นะจะออกทริปด้วยกัน
ครับ อยากจะมาพบกับ พี่เอครับพี่อุ้ยซึ่ง
นะ
ดูเขามานานแล้วครับเนี่ยชอบเขามานานแล้วครับอยากจะลองสักเที่ยวหนึ่งครับ
อ่า อ่า <laughs> อ่าพี่อุ้ยวันนี้เราจะโดนพาไปเชื่อนะ
วันนี้พี่อัดน้องใหม่จะพาเราไปเชือด
เดี๋ยวพี่เบิร์ดแกมาแต่เมื่อวานแล้วแล้วแกไปอยู่ที่สันเจริญแล้วเดี๋ยววันนี้จะขึ้นดอยสวนยาหลวงตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะอยู่อำเภออำเภอท่าวังผา ตรงนี้เดี๋ยวก็ลงรถทัวร์เมื่อเช้าแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นขึ้นไปสวนยาหลวงซึ่งพี่เบิร์ดแกไป นอนรออยู่นั่นแล้วหนึ่งคืนเดี๋ยวเดินทางเลยนะพี่อุ้ยนะ
ไปเลย
พี่อัดพร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเค สวยงามมากเลย โอ้โหดูหมอก โอ้โหเราออก
ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติบำบัด
ออกตัวด้วย อากาศ ปลายฝนต้นหนาว นี่ทางแยกข้างหน้านี่ซ้ายมือนี่ไปอุทยานชาตินันทบุรีนะหรือว่าดอยวาว เนินนี้ก็เอาเรื่องอยู่ สองคนนั้นอยู่บนยอดเนินแล้ว <laughs> วัด แหนสอง อ่า นั่นแน่ เนินหรือสะพานวะเนี่ย คำที่พี่เบิร์ต ว่าไว้เมื่อวาน ว่าออกจากท่าวังผามาก็มีแต่ขึ้นขึ้นขึ้น เลยเลยพี่ เลยพี่อุ้ยขึ้นแล้ว แม่ง <laughs> ยังไม่ถึงที่จะไปสันเจริญเลย เล่นกูเลย เล่นกูแต่เช้าเลยพี่อัดอยู่ข้างหลัง พี่อัดอยู่ข้างหลัง พี่อุ้ยอยู่ข้างหน้า เสือเอ หอบอยู่ตรงกลางโอ้ย มันให้ลงมาหน่อยเดียว มันเอาขึ้นอีกแล้ว ขึ้นลงขึ้นลง จริง ไต่เนินด้วย ปาดปาด บ้านน้ำพุ
ไม้ไผ่
อ๋อไม้ไผ่นะฮะ
ค่ะ นี่เป็นท่อนแบบนี้
อ๋อ โอ้มันบางขนาดนี้เลยนะ
แล้วก็ทำเอาแล้วเนี่ย จะเอาหนาก็ได้เอาเอาบางก็ได้
เราไปทำเป็นหมวกอีกทีนะครับ
ค่ะ
อ๋อแม่แวะคุยกับชาวบ้านแป๊บเดียวพี่อุ้ยหายอีกแล้ว เผลอเป็นไม่ได้ โอ้โหเส้นทางสวย สวยครับ อากาศก็ดีแต่มีแดดนะฮะ ดูวิวก่อนพี่น้อง ดูวิวก่อน โอ้โหทางไปไหนก็ไม่รู้นะแต่สวยแล้วเราก็มาถึง
ท่าวังผา
จุดชมวิวนะพี่อุ้ยนะ
จุดชมวิวจุดชมวิว
อ่า จุดชมวิวพี่อุ้ยบอกนี่คือจุดชมวิวที่เหมาะที่กับการ อ่ากินเกลือแร่
เกลือแร่
ปั่นหนีเขาตลอดเลยอ่ะสุดท้ายต้องมากินเกลือแร่แล้ว <laughs> เออตรงนี้ผมพูดถึงตรงๆนะวิวมันใช้ได้นะ
เกลือแร่เกลือแร่ สวยงามครับ
น่าประทับใจก่อนเลยจุดแรกพี่อัด <laughs> นี่สวยงามสวยงาม
ไม่มาไม่รู้ครับ สวยงามจริงๆผมดริปกาแฟไปจอดดริปกาแฟถ่ายรูป
นานมันต้องเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
รูปหน่อย
แปดโมงยี่สิบสี่นาที
ลงเนี่ยน่าจะถึงแล้วล่ะ เป็นไงพี่อุ้ยกางเต็นท์เลยไหมตรงนี้ น้ำอ่ะไก่ลอยน้ำ นี่นี่ ไก่ลอยน้ำ มึงมันขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้มันมันถูกน้ำพัดแล้วเนี่ย
เออใช่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เจอที่เกาะ
อ่าไก่ลอยน้ำครับจะมีที่นี้อ่ะที่นี่ที่เดียวเลยนะ บ้านน้ำมงไก่ลอยน้ำโอ้ย
เดี๋ยวก็เจอมันติดตรงนั้นแหละไปดูดิ
นี่สะพานบ้านปางสานี่สองห้าสาม ห้า โอ้โหน้ำ
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ถ่ายถ่าย สวยงามสวยงาม เป็นไง พี่อัดสวยงามไหม
สวยงามครับ
บ้านน้ำมงปางสา นี่วิถีชีวิตชาวบ้านครับเช้าๆนี่สวยงาม โอ้โห มา อากาศดีครับ แดดแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ มันไม่ชันนะแต่มันซึมซึม แต่มันซึมแล้วมันยาวอ่ะ มันแบบเนิบเนิบเนิบขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือไม่ชันเลยอ่ะแต่แม่งยาวยาวมาก
An only child alone and wild,
พอได้เลยพอได้
the cabinet maker's son. His hands were made for different work, and his heart is known and on. He left his home and went his lone and solitary way. And he gave to me a gift I know I never can repay.
ทางเข้าบ้านน้ำลักใต้ ตอนนี้น่าจะมาสัก ห้ากิโลก็จะถึงบ้าน
A quiet man of music
สันเจริญ อันนี้พี่อุ้ยกับพี่อัดก็อยู่ข้างหลัง
denied a simply fate.
พี่เอก็
He tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait.
ล่วงหน้ามาก่อน ทางก็อย่างเงี้ยแหละ ขึ้นลงลง
He earned his love through discipline, with thundering velvet hand.
สวยงาม แดดกำลังเริ่มมาแล้ว
His gentle means, his sculpting souls took me years to understand.
ต้องรีบไปให้ถึงก่อนเที่ยง
The leader of the band is tired and his eyes are growing old.
โน่นโน่น เย็นนี้จะขึ้นถึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเจอ กัน
But his blood runs through my instrument and his song is in my soul.
เห็นทางแล้ว อยากจะเป็นลม มึงจะมาตอมอะไรกูเนี่ยไอ้ห่าอย่าต่อยกูนะมึง กูแม่งมีแต่ความเค็ม บ้าว่ะต่อยขึ้นมานะมึงงานเข้าเลยอันนี้ก็ถึงศาลา ตรงนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ของทู อ่าพี่เบิร์ดแกบอกว่าที่หมู่บ้านไม่มีสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ตอะไรไม่มีของของทูมีแต่ เอ ไอ เอส อันนี้ผมใช้ทูเนี่ยผม อีกอีกไม่ไม่นานแป๊บเดียวน่าจะไหลไหลลงหมู่บ้านแล้วทีนี้ พอลงไปมันไม่มีสัญญาณไงเดี๋ยวจะไปกินข้าวนะทีนี้ว่าพี่อุ้ยกับ พี่อัดแกยังขึ้นมาไม่ถึงเดี๋ยวผมจะพักรอแกตรงเนี้ยสองเสือก่อน สองเสือยังไม่มา เดี๋ยวนอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ
หลับไปกี่ตื่นแล้วล่ะ
โอ้โห ไม่กล้าลงไปกลัวไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เห็นพี่เบิร์ดบอกข้างล่างไม่มีสันเจริญจะอยู่ข้างล่างนั่นแหละ นั่นไหนอ่ะพี่อัดอ่ะ พี่อัดอยู่ไหน หนึ่งอลองรอสองอตอนนี้สองอรอหนึ่งอแล้วนะอเอมาแล้วออุ้ยมาแล้วออัดไปไหน อย่าทำอย่างนี้กับพี่อัดเดี๋ยววันหลังเขาไม่มาด้วย บอกมาเอาพี่อัดไปหมกที่ไหน
กำลังมา พี่อุ้ยกับผม พักกันมาเรื่อยผัดกันพัก พี่อุ้ยพักมั่งผมพักมั่ง
<laughs> เรื่อยๆพี่เรื่อยๆตามกำลัง
อย่าห้ามอย่าห้าม อย่าห้าม
ไป ตรงนี้สวยมาก สองเสือเนี่ยไปแนบเลย เป็นไรครับ สั่นเจริญแล้ว แล้วทีมงานคึกคักคึกคักกันใหญ่เลยครับ เต้นกันใหญ่เลยตอนนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช่สะบัดตะคิว สะบัดตะคิวออกจากขาแข้งกันนะครับเรา โอ้ไงพี่อุ้ยเราก็มาถึงจุดหมายแล้ว หนึ่งยกก่อน ดีใจดีใจโอ้ถึงสันเจริญแต่ยังไม่ถึงสวนยาหลวงนะสวนยาหลวงเนี่ยไม่ต้องคุยแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปเลย บ้านสันเจริญครับพี่น้อง ถึงแล้วเดี๋ยวรอพี่อุ้ยก่อนเลี้ยวขวาเลยพี่ นะประสบปัญหา หาน้องคิวมาด้วย ตอนนี้น้องคิวก็ตามติดไม่ยอมเลิกลาเลย <laughs> ไปเลย ตะคิวมาอีกเลย ถึงละ บ้านสันเจริญ โอ้โห พอซูมไปแล้วเห็นยอดดอยสวนยาหลวงแล้ว โอ้โหโอ้โห กูจะถึงไหมเนี่ย แม่งโคตรสูงเลย โอ้ยชีวิต อ่าในหมู่บ้านหมู่บ้าน มาแล้วมาแล้วมาถึงหมู่บ้านแล้วมาถึงหมู่บ้านแล้ว ตรงนี้คือสัญลักษณ์เลยใช่ไหมเนี่ย ต้องถ่ายรูปนะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เลยสวยงาม แม่ไฮไลท์เลยตรงนี้ท้องฟ้าสดใสและหมู่บ้านสันเจริญ เดี๋ยวจะขึ้นดอยอีก ตรงนี้นะเราต้องกินกลางวันกันตรงนี้ก่อนนะ เราก็มาถึงร้านค้าร้านขายข้าวรู้สึกจะเป็นร้านเดียวในในในชุมชนนี้เนาะ ใช่ไหมโอ้โห ว้าพี่ อ่า ขาหายแล้วกลับมาฟิตแล้วแม่จะจะสลัดไอคิวเนี่ยมันยากจริง หมู่บ้านนี้เด็กเยอะมาก เยอะมากครับ
โอ้โหในร้านค้านี่เด็กคึกคักเลย
ชื่ออะไรเอ่ย เออ ครับข้าวผัด อ่า เดี๋ยวผมซัดข้าวผัดกับพี่อัดก่อนเออ เอาไปใช้ไปใช้เออพี่อุ้ยมีน้ำใจครับวันนี้ก็
นี่นี่เอารถคันนั้นไปเลยคันนั้นเอาอันนั้น
เอาให้จักรยานหนึ่งคัน
เอาคันนั้นไปเลย
อ่านี่พี่อุ้ยก็ จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้น้องเขา ติปไปอีกร้อยหนึ่ง
เอารถ
เป็นคนพื้นที่
เอาคันนั้นไป
ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ กระจายรายได้ช่วยเหลือกันไป ครับเที่ยงครึ่งเขาออกเที่ยงครึ่งแล้วออกจากบ้านสันเจริญขึ้นสวนยาหลวง ผ่านลำห้วยนะ ตรงนี้บอกสวนยาหลวงสิบกิโล เริ่มแล้ว เริ่มแล้วพี่อุ้ยเข็นก่อนแล้ว โอ้ยกู บายบายอย่างงี้ด้วยมึง สู้ๆครับ ชันเลยอ่ะ ชันอย่าง ต่อเนื่อง เฮ้ย เส้นทางระหว่างบ้าน สันเจริญ จะขึ้นยอดดอย อะไรวะยอดดอยอะไรวะเดี๋ยวนึกก่อน อะไรวะ สวนยาหลวงอ่าลืม สวนยาหลวง สวยยังมีเวลานี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่า
พี่อุ้ยก็วันนี้ทริปนี้ก็ไม่ค่อยพร้อม อ่าแต่ก็ใจมา ใจมาตลอด ผมก็ตึงแล้วขาตึงแล้ว หลังจาก เอา เรื่องการพักของคืนนี้เข้าที่ เข้ามติคอรมอแล้วเราก็ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยว วันนี้ จะหาที่พักแถวๆนี้แหละกลางทางไม่ขึ้นไปแล้วสวนยาหลวง สภาพสะบักสะบอม แย่กัน
มันเย้ายวนบรรยากาศมันเย้ายวน
นอนดีกว่า ทัวริงอะไม่ต้องมา fix เรื่องสถานที่จะต้องไปถึงอะไรมันมันมันสถานการณ์เฉพาะหน้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ บางทีเราไม่รู้เราวางแผนว่าเราจะต้องไปให้ถึงแต่จริงไม่ใช่ อย่าฝืนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไหวอย่าฝืนได้แค่ไหนแค่นั้นเอาความสุขเป็นที่ตั้ง ถ้าไปแล้วมันทุกข์ ไม่ใช่ทัวริงนะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมพี่อัด
ถูกต้องครับ
ถูกต้องแตะกันไปเรื่อยๆ
ต่อ
แล้วมีที่วิวที่สวยไหมระหว่างทางที่ไปปักปักเต็นท์ได้กางเต็นท์ได้
โอ้ถ้ากางเต็นท์ได้เหรอ เออมันไม่น่ามีที่กางเต็นท์นะครับแถวเนี้ย
ตรงแถวริมห้วยกลางเต็นท์ได้ไหม
มันกางได้หมดอะพี่แต่ว่า <laughs> ถ้าจะเอาแบบวิวเอาแบบ
ดิบๆอะผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วมากันสามคนผมมีเต็นท์มีข้าวมีอะไรมาหมด
เหรอ ไปกางเต็นท์ที่บ้านผมดีไหมอ่ะ
ตรงไหนครับไกลไหม
ในหมู่บ้านอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ลงเราจะเข้ามา จะมาเอาในเนี้ย
ของผม มันจะอยู่บ้านสวนข้างบนอ่ะก็อยู่บ้านสวนนอกนอกหมู่บ้านหน่อยมันก็จะมีลานกางเต็นท์มีห้องน้ำห้องท่ามีน้ำอะไรสะดวกสบายหน่อย
เราก็จะกลับไปนอนบ้านพี่น้อยนะครับที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้พี่น้อยจอดรถอยู่ เราจะไปลงไปที่บ้านสัน สวนยาหลวงไอ้บ้านสันเจริญนะเนี่ยพี่น้อยนำไปแล้ว มาเลยลูกอมใครจะเอาลูกอมเดินมา เอาไหมลูกเออเอาไป เอาเปล่า มาเอาลูกอม แล้วเอาลูกอม ลูกอมนะ จ้าเอาไปสองเม็ดนะพี่น้อยใจดีฮะพาไปที่พัก แต่ชันหน่อย
ปั่นเจอบอก
จากพี่น้อยครับ ขาก็ไม่ดีเป็นเกาเลยยังมาช่วยพี่อุ้ยอีกโห สุดยอดเลยอะ ชาวบ้านที่ อะไรสันเจริญเนี่ย โอ้โหทางโอ้ย สุดยอดขึ้นไปสวนพี่น้อยหน่อย พี่น้อยครับตรงตรงศาลานี่ของพี่ป่ะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ ขึ้นจะจะขึ้นไปนอนชั้นบนข้างบนนี้ก็ได้หรือว่า จะไปกางเต็นท์บนนี้หรือบนโน้นก็ได้บนโน้นมีปรับลานไหม
บนเนินใช่ไหมฮะ โอ้ครูพี่เบิร์ดส่องไฟมาแล้วบอกกูอยู่บนโน้นนะมึงอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะนอนกันในศาลาเนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็ เห็นลำห้วยแล้วเห็นลำห้วยแล้ว เดี๋ยวอาจจะลงไปเล่นลำห้วยให้มันเย็นใจนะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วก็ปรับพื้นที่ด้วยการกวาด กวาดสถานที่เรียบร้อย พี่อัดก็เอาเต็นท์ลงแล้วครับ ส่วนพี่อุ้ยก็พักผ่อนก่อน
ผ่อนตามอัธยาศัย
พักผ่อนก่อนตอนนี้เราพักผ่อนนะเวลายังมีอีกเยอะ
เยอะ
อ่าเดี๋ยวผมก็จะกางเต็นท์นะเต็นท์ก็กางกันเรียบร้อยแล้วครับทั้งพี่อัดพี่อุ้ยพี่อุ้ยก็ดีขึ้นแล้วอาการดีขึ้นแล้วหลังจากได้นั่งสันนิษฐานว่า
ยิงนะ นั่งพักได้ยาหอมไปหน่อยนึงยาดมดมไปหน่อยนึงก็เรียบร้อยครับ
อาจจะเป็นกรดไหลย้อน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำที่ลำห้วยกันครับ ลำห้วยก็ไหลผ่านกลางหมู่บ้านเดี๋ยวเราจะไปที่ถูกนำมาตาก
เมล็ดกาแฟ
นี่กาแฟที่เขาล่อนมาแล้ว พี่อัดแหวกเข้าไป เอ้ยว่าจะอาบน้ำทีแม่ ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตกเอาหัวที่น้ำแม่งเย็นเว้ย เอาแล้วเว้ย มามามาเอาเอาเอาระวัง แน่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 
ลื่นลื่นมันลื่นหินมันลื่นพี่
จำเลยจำเลย เอาระวังเอาจะเดินได้ไหมเนี่ย เออเออเออมา
ขอบคุณครับ
อืม
น่าจะก็เชื่อเกียร์ เฮ้ยลูกบอลเออลูกบอลเป็นงาน เฮ้ยไอ้ไม่เหรอ
เอาเปล่า
เขาเอาคนละหนึ่งร้อยอ่ะ
ไม่มีดิให้ยี่สิบบาทจะเอาหนึ่งร้อยโอ้โหเอาตังค์เปล่าเอาตังค์กินขนมไหม
เอา
ไม่ไอ้สองคนนั้นน่ะ เอาเปล่า ถ้าเอาเดินมา เออ แบงค์ร้อยเนี่ยไปไปไปแบ่งกันได้ไหม เออไปแบ่งกันสี่คนจะได้เท่าไหร่ แบ่งกันสี่คนได้เท่าไหร่ ฮะ เออเออเออ เอารับไปนะ นี่ปลาปลา
อือหือเก่งไง
เฮ้ยโหดำน้ำหาปลานี่นะ
ใช่ไงดูดิ โอ้โหเก่งนะ
ไงไงไง
ช้าง จานอางูไทย
หาปลาหาปลา
ระวังระวังระวังน้ำ
ตอนนี้ก็หุงข้าวแล้วครับ
หุงข้าวกินตอนเย็นครับ
อ่าหุงข้าวแล้วพี่อาจเราหุงข้าวแล้ว
พี่อุ้ยรอกินอยู่ครับเนี่ยนั่งกระดิกขากิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่จะถูกที
อ่า พี่อุ้ยไม่ไหวเลยอ้วกไปเยอะเนี่ย มันของเก่ามันไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เหลือแล้ว
เออต้องเอาของใหม่
น้ำออกมาแล้ว
ต้องใหม่แล้วร้องหาข้าวแล้วอ่ะกลางวันก็กินไปหน่อย เนี่ยก็นั่งชมบรรยากาศไปครับพี่เบิร์ดก็อยู่ข้างบน
ร้อนร้อนด้วย
โอ้ยมีความสุขจังเลยเว้ยจะถึงแล้วเว้ยเข็นมาเก้ากิโลแล้วเหลืออีก กิโลเดียว ไป
อ่าทานข้าวกันครับพี่น้องได้เวลาทานข้าวแล้ววันนี้เมนูของเราก็ มีไข่เจียวมี
เมนู
มีอะไรก็ไม่รู้น้ำพริกน้ำเพิกอะไรก็ว่านะ นะได้เวลาแล้วความอร่อยมันอยู่ตรงเนี้ยนะ
มุกตลกอีกแล้วเรนูร้ายจริงๆเลยคนนี้นี่
อ่า
ข้างล่างตกลงพี่จะขึ้นมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่ขึ้นแล้วพี่ไม่ขึ้นแล้ว ก็เห็นพี่บอกโหดเหลือเกินก็เลยตัดสินใจกันว่าไม่ขึ้นดีกว่า แล้วก็
อ่ะแล้ว เมื่อกี้ส่งมาให้ผมรออยู่ข้างบนหรือไง
อ๋อไม่ไม่อันนั้นก่อนที่พี่เบิร์ตก่อนที่จะได้คุยกันกับพี่เบิร์ต
อ๋อ
ครับ
อ๋อผมเพิ่งมาอ่านผมเพิ่งเห็น
ขอโทษทีขอโทษทีพี่
อ๋อ นี่นี่
อันนี้เราเก็บมาสดๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราคัดยังไงครับ
อันนี้คือเราต้องคัดเขียวออกค่ะ จะเกะจะเหลือไว้เฉพาะเม็ดสุก พวกเขียวนี่มันมันเป็นกาแฟที่พัฒนาไม่เต็มที่เวลาไปคั่วรสชาติมันไม่ได้
จะทิ้งใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ไม่ทิ้งค่ะ จะไปทำกาแฟอีกเกรดหนึ่งอย่างพวก พวก cosmetic อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วทีนี้เราจะคัดอันไหนที่ใช้ได้ครับ
อันนี้ที่ใช้ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้
ใช่ค่ะ
พี่อุ้ยก็กำลังจะเข้านอน
กินยาไปแล้วด้วยเดี๋ยวก็หลับ
<laughs> ปรากฏว่าพี่เบิร์ตโทรมานะแต่ก็จริงๆโทรมาแต่หัวค่ำเลยนะ ว่า
โทรมาว่า ให้แชร์ location เดี๋ยวพี่เบิร์ตจะมา
อ่าพี่เบิร์ตเขาไม่ไม่นอนที่ข้างบนสวนยาหลวงแล้ว แกคงจะเหงาใจ ก็เดี๋ยวจะ ลงมาแต่ว่าจะอาศัยรถ ชาวบ้านเขาจ้างรถชาวบ้านเขา ก็จะลงมานอนกับพวกเราที่นี่ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่พี่อุ้ย
สองทุ่ม ห้าสิบสี่นาที
อ่าพี่พี่เบิร์ตเพิ่งวางสายคุยพี่อุ้ยก็ กำลังลงมาอยู่ระหว่างทางอีกสักพักหนึ่งก็พี่เบิร์ตก็จะมารวมกับพวกเราที่นี่
น้องนอนอยู่ข้างใน
โอเค
แล้วแล้วก็มาแล้วครับ พี่เบิร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่อุ้ยรับหมดเลยครับ
<laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่เบิร์ต
โอ้โหมาอย่างทุลักทุเลเลย
อืมอ่ะรับกระเป๋ารับกระเป๋า อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวต้องพอกัน
โอ้
ยังฟิตยังฟิต
<laughs> ยังฟิตอยู่เลยเนี่ย อาจารย์อาจารย์เบิร์ตผม
พอละ โอเค
ยังไง
ลองดูดิ โอ้
เบาอยู่
สุดยอดอาจารย์อะ
เบาอ่ะ
วัสดุแกเบาทุกชิ้นเลยอะของดีเออ
ไง
ของดี
นอนไม่ได้แล้วมันมันเบาจัดไม่มีเครื่องกันหนาว ไอพี่เบิร์ต ลงมาจากสวนยาหลวงนะครับ แล้วก็ ก็จะมานอนรวมกับพวกเราที่นี่ เพราะว่า
เพราะว่าพี่ไม่มีที่ไปแล้ว
เราเปลี่ยนแผนเราจะไม่ลงทางอ่าทางฝั่งพะเยาแล้ว
พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังว่า
เจ้าหน้าที่ไฟป่าบอกลงไม่ได้ แล้วคนขับรถก็บอกลงไม่ได้ ชาวบ้านก็บอกลงไม่ได้ เพราะว่ามันปิดทางมาสองปีโควิด มันไม่มีคนขึ้นลง
อ๋อ ลงไม่ได้
ก็ไปไม่ได้ มันบอกงี้ มอไซค์ไอไอคนขับรถคนนี้ยังบอกเลยเพิ่งไปรับมอไซค์มาเอง มอไซค์มาแล้วมาไม่ได้ทิ้งรถด้วยเลย
ไง
รับแต่คนมาเลย
โอ้โห
ทิ้งทิ้งของเลย
โชคดีโชคดีที่ส่งสเกลหน้าไป
ไปไม่ได้
เดี๋ยวพี่เบิร์ตก็จะมานอนรวมกับพวกเราที่นี่
มอไซค์วิบากยังทิ้งรถเลยให้ให้เนี่ยไปรับรับแต่คน
Past the point of no return, baby, on that summer night. A shot of love and a spark of love to be. Stars align and the month times nine burn like a ground out leaves. I will leave it on the next train, baby. I do believe. Come on, let's ride this train. Come on, let's ride this train.